เพชรฟรี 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 เอ๊ะ เพชร Free Fire แบบฟรีฟรี เฮ้ย เอ้า เปิดคลิปแล้วเหรอ ก็สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla ที วี ด้วยนะครับผม เอ๊ะ เมื่อกี้พูดอุทานว่าเพชรฟรี เพชรฟรียังไงไม่รู้นะครับ ผมบอกเลยกิจกรรมวันนี้เนี่ยถูกใจสำหรับสายฟรีและสายเติมมากเลยนะครับผมก็กิจกรรมเพชรคูณสองนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดใครที่อยากได้เพชรแบบฟรีตั้งใจดูนะครับผมโอเคก่อนจะไปเรามาดูนี่นิดหนึ่งนะครับผมก็นี่เลยกางเกงปีกนกขาวมาแล้วไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าหรือสีแดงก็มาแล้วนะครับผมและสีขาวก็ตามมาติดๆใช่ไหมโอเคไม่ติดหรอกนานอยู่ทิ้งช่วงอยู่โอเคเดี๋ยวสุ่มเล่นก่อนเลยนะครับผมเพชรมีอยู่แค่นี้ไม่กลัวนะครับผมโอ้โหสิบครั้งลดราคาทีแรกด้วยมันเป็นการล่อซื้อพี่รู้นี่โอเคประมาณนี้เลยเอาจริงนะถ้าเกิดไม่เอากางเกงเอากางเกงไม่เอาเอาแค่ทรงผมพอพี่อะคือพี่ไม่ค่อยใส่อยู่แล้วนะคือพี่ก็แต่งตัวแบบกางเกงขาสั้นอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่าปกนะจ๊ะได้ปกนะจ๊ะเอาไปทำอะไรเนี่ยเอาไปเอาไปทำอะไรเนี่ยโคตรเกลือเกลือเกินอ่ะสุ่มต่อไปนะครับผมเกงปีกนกนะครับผมมาโอ้โหเพชรหมดจะแล้วเอาส่งเข้าคลังไปเลยละกันโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมก็ต้องบอกก่อนเลยว่ากิจกรรมนี้ใช้เพชรประมาณหนึ่งเลยนะครับผมแต่ดูนี่นิดนึงนะครับสำหรับคนที่เห็นเพชรพี่ไหมครับสองร้อยแปดสิบเจ็ดเพชรนะครับผมอ่าประมาณนี้เลยฟังดีๆนะสำหรับสายฟรีหรือสายเติมหรือใครที่หารายได้เสริมนะครับผมซึ่งมีกิจกรรมทางด้านของเติมเพชรคูณสองเติมสี่ร้อยได้สี่ร้อยก็ประมาณ <coughs> พันเพชรนะครับผมก็คูณไปเลยนี่เลยตรงนี้นะครับผมมาดูนะครับผมเพชรพี่อยู่แค่นี้แล้วทำยังไงนะครับผมพี่ก็ใช้เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมตั้งใจดูนะตั้งใจดูนะครับตั้งใจฟังนะครับใครสนใจก็ทำตามพี่ได้นะครับผมมาดูเพชรนะครับผมตรงนี้นะนี่เลยนะครับผมเข้ามานะครับผมก็เป็นการ top up นะครับผมจะได้เพชรคูณสองให้ดูดีๆนะครับเพชรพี่จะเพิ่มมาได้ยังไงนะครับผมนี่สองร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับจะเพิ่มมาครับตุ้มเดียวเลยแปดร้อยเลยนะครับผมก็เติมไปสักประมาณห้าร้อยกว่าเพชรอ่ะประมาณนี้นะครับผมก็ได้แปดร้อยก็คือพี่มีบัตร True Money นะครับผมแจกแบบฟรีๆเลยนะครับผมหรือทุกคนก็ทำเองได้หรือถ้าหารายได้เสริมนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้เลยแล้วกดรับตรงนี้อีกโอ้โหอีกห้าร้อยเพชรนะประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับผมก็ประมาณนี้เลยโอ้โหบอกเลยโคตรคุ้มคุ้มจริงคือเป็นกิจกรรมที่ทำมาเพื่อเราเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ก็คืออย่าไปสุ่มมั่วนะครับเก็บไว้ใช้มั่งนะครับผมอ่าก็ขอบอกเลยสำหรับคนที่อยากได้บัตร True Money หรือเติมเงินเข้ามือถือแบบฟรีๆให้มันหักในซิมหรือเอาบัตร True Money ไปเติมในเว็บของ Garena นะครับผมเขาแจกบัตร True แบบฟรีๆเลยลองดูสักนิดหนึ่งนะครับผม เอาละครับผมสำหรับคนที่อยากได้เพชรฟรีๆแบบนี้นะครับผมนี่เลยเพชรเด้งเข้ามาอย่างนี้เลยนะครับห้าร้อยเพชรหนึ่งร้อยเพชรนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้เพชรแบบฟรีๆไปเติมเกมนะครับผมที่มีแอปดีๆมานำเสนอนะครับเติมเกมแบบฟรีๆเลยนะครับผมนี่เลยแอปแอปนี้เลย Happy Dummy นะเป็นเกมเก็บ coin นะครับผมสำหรับคนที่สนใจลิงก์อยู่ด้านล่างและสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็บอกเลยมี coin แจกฟรีด้วยนะครับเป็นเกมเก็บ coin สะสม coin ตัวนี้นะครับเอาไปใช้แลกบัตร True Money ไปเติมเกมหรือเติมเงินเข้ามือถือครับมาถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสามารถหา coin ได้จากตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมมาสำหรับคนที่สนใจนะครับกดลิงก์ดาวน์โหลดด้านล่างนะครับผมและใส่โค้ดตัวนี้มีโค้ดมาแจกด้วยนะครับผมรับเลยห้าร้อย coin นะครับใส่ตามนี้เลยโค้ดมีจำนวนจำกัดนะครับผมเออก็ใส่เข้าไปเลยนะครับผมตรงนี้นะครับผมใส่เข้าไปเลยได้ไปเลยห้าร้อย coin นะครับผมโอเคก็เก็บ coin ไปเรื่อยนะครับผมอ่าก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะแลกบัตร True Money ได้ยังไงครับเมื่อ coin ครบกำหนดแล้วนะครับให้เรากดไปตรงสีเหลืองข้างล่างนี้เลยนะครับผมกดเข้าไปเลยมันจะเด้งเข้ามานะครับเป็นสามโหมดนะครับผมสามอย่างอันแรกเติมเงินนะครับอันที่สองแลกบัตร True Money นะครับผมโอเคอันแรกนะครับผมเติมเงินเข้ามือถือนี่เลยเป็นค่าโทรหักเติมเงินเติมเกมได้เลยนะครับผมหักเติมเกมได้เลยสองนี่นะครับแลกบัตร True Money เอาบัตร True Money นะครับผมไปเติมในแอปของ Garena นะครับหรือเว็บ Garena ได้เลยนะครับผมตัวนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยเติมเกมแบบฟรีๆต้องแอปนี้เลยครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับผมอยากได้เพชรแบบฟรีๆแบบพี่ไม่ว่าเป็นกิจกรรมอะไรเราก็ได้นะครับผมเขาแจกบัตรทรูแบบฟรีๆเลยหรือจะแจกอ่าเป็นบัตรเติมเงินมือถือก็ได้นะครับผมหักในซิมได้เลยเติมเกมแบบฟรีๆเลยเนาะก็ลิงก์อยู่ด้านล่างพี่ปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับผมก็อย่าลืมดาวน์โหลดกันเชิญเพื่อนได้เยอะเก็บ coin แลกบัตร True Money แบบฟรีๆโอเคมาเข้าเรื่องกันนะครับผมฝากด้วยนะสำหรับคนที่สนใจอย่าลืมไปดาวน์โหลดนะครับผมลงคอมไม่เลยอ้าวถ้าเกิดได้สี่เหรียญจะได้กางเกงปีกนกผู้หญิงเหรอเอ้ยกากเกินกากเกินบอกเลยกากอาจจะพลาดได้นะครับผมเออมันแยกนะครับผมระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายนะครับผมงั้นจัดไปอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเพชรอยากได้ทรงผมนี้จัดเลยว่ะออกมาเหอะออกมาเรียบร้อยพูดแล้วออกเลยแชดโดปุ้มออกมาแล้วนะครับผมเป็นทางหน้าของโทเค็นโง่ๆนะครับผมโอ้ยเหนื่อยว่ะคิดดูเหอะสุ่มมาตั้งเยอะนะเว้ยออกออกปุ๊บแล้วคือเอาจริงพี่ว่ามันล็อกประมาณ สองสามพันอะชุดเนี่ยเอาดิไม่ได้ตึงอะไรหรอกบางทีอะเอาจริงชุดเท่เฉยกางเกงกระแสเอาเอาพูดเลยนะอันนี้ก็พูดแต่เรานะครับผมเออเอาแค่ทรงผมคือจบพี่อะคือพี่เก็บเพชรไว้ทำอย่างอื่นดีกว่าเดี๋ยวไปเอาท่าฮาโลวีนล่องลอยอะไรอย่างงี้ดีกว่านะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับได้มาแล้วทรงผมนะครับผม undercut นะครับผมแกะลายปีกนกด้วยนะครับผมเออคุณมีกางเกงผมมีทรงผมเออทำไมอะผมเท่กว่าเหรอ โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วแต่ใครจะชอบยังไงแต่พี่ไม่ค่อยชอบนะครับผมพี่อยากได้ original สีฟ้ามากกว่านะครับผมโอเคเปล่านี่เลยทรงผมแกะลายนะครับผมก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ส่งอะไรเข้าคลังมานะก็ขอฟังพี่ฝอยหน่อยแล้วกันนะครับผมก็ทนฟังนิดนึงก็ขอแนะนำเลยนะครับผมสำหรับคนที่สนใจจริงๆนะครับผมก็คือเขาแจกบัตรทูจริงมีกิจกรรมต่างๆให้เล่นนะครับผมเป็นเกม Happy Dummy ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับปักหมุดไว้ให้กดดาวน์โหลดเล่นสักสิบเกมเก็บ coin เยอะคนที่ดาวน์โหลดใหม่ๆนะจะคือจะมี coin เก็บเยอะมากเลยนะครับผมก็ไปลองดูเนาะโอเคประมาณนี้เลยนะครับผม <coughs> โอเควันนี้ก็ได้ทรงผมนะแล้วก็เพชรฟรีอีกห้าร้อยเพชรโอ้คุ้มจะตายโอ้โหดูดิตอนแรกพี่เหลืออยู่ประมาณสองร้อยเพชรนะได้ประมาณพันเพชรก็บุญเอาทรงผมมาก็พอแล้วนะครับผมก็ไม่ต้องกงกางเกงปีกนงปีกนกไม่เอาแล้วนะครับผมก็ทรงผมก็เท่แล้วนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่หาเงินเติมเกมแบบฟรีๆนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมไม่ว่าจะเติมแบบรายเดือนหรืออะไรเนี่ยไม่ต้องขอพ่อขอแม่เลยถ้าสร้างรายได้เสริมก็ได้เติมเข้าบัตร True Money ก็ได้เอ้ยเจอเข้า True Money Wallet นะครับผมไปซื้อของในเซเว่นกินได้เลยกิจกรรมตรงนี้ยาวถึงวันที่ยี่สิบสี่นะครับผมก็อย่าลืมไปเติมกันเติมเงินรับโบนัสคูณสองนะครับผมเติมห้าร้อยได้ห้าร้อยเพชรนะครับผมบอกเลยโคตรคุ้มนะครับผมห้ามพลาดนะครับผมตัวนี้คุ้มจริงคุ้มจริงอะไรจริงครับเอาเพชรไปเลื่อนขั้นสิทธิ์ขั้นสูงก็ได้ซื้ออย่างอื่นก็ได้นะครับผมประมาณนี้เลยเนาะก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมก่อนจะไปนะครับผมสำหรับปีกนกสีขาวนะคนที่ชอบจริงๆก็เอาได้นะครับผมใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรค่อยว่ากันเนาะโอเคก็เก็บเพชรไว้ดีกว่านะครับหาเงินเติมเกมแบบฟรีลิงก์อยู่ด้านล่างเชื่อพี่กิจกรรมหมดวันที่ยี่สิบสี่นะครับผมก็รีบเติมเนาะโอเคอย่าลืมเลยไปดาวน์โหลดกันเยอะๆนะครับผมตรงคอมเมนต์เลยนะครับผมปักหมุดไว้ให้แล้วดาวน์โหลดแล้วเล่นประมาณสิบยี่สิบตาอะไรประมาณนี้นะก็จะได้ coin เยอะมากเชิญเพื่อนเยอะก็ได้แบบ True Money แล้วโอเคบ๊ายบายเจอกันวันนี้ได้เพชรฟรีดีใจมากเลยอะครับผม